สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อากาศ เมฆลอยเต็มเลยนะคะ วันนี้นะคะ อากาศฝนจะตกหรือเปล่าเอ่ย ลมแรงด้วยนะคะ ลมแรงด้วย วันนี้มีงานบวชด้วย งานบวชจะเจอฝนหรือเปล่าเอ่ย อืม เหมือนว่าทำท่าจะลงเม็ดแล้วนะคะ ทำท่าว่าจะลงเม็ดแล้ว ดูดูดูซะก่อน ดูซะก่อน ดูซะก่อน นกบินกลับรังกันแล้วนะคะ นกบินกลับรัง ครูเกิลมาลูก ครูเกิลมา เร็ว ฝนจะตกแล้ว เร็วครูเกิล โอ้ยลม อากาศดีมาก อากาศดีมากเลยนะคะวันนี้ ลมนะคะ ลม ลมมาแล้วจ้า นกบินกลับรังกันแล้วจ้า ลมเริ่มแรงแล้วนะคะ ลงเม็ดแล้ว เราก็มาดูดอกไม้ดีกว่า ดอกกุหลาบสวยมาก ออกดอกเต็มเลยนะคะ นี่นะคะ เอาตกใจลูก จ๋าจ๋า จ๋า ตามหาแม่ เป่าเป่าตามหาแม่ นี่ดอกมะลินะคะ โอ้ลมแรง ดอกมะลิ หอมมาก กลิ่นหอม อยู่กับ ต้นไม้เขียวๆแล้วชื่นใจ ชอบมาเดินเล่นนะคะ ชอบมาเดินเล่น บรรยากาศ ฝนจะตกแล้ว ฝนจะตกแล้ว กูเกิล ฝนจะตกแล้วลูก เข้าบ้านเถอะ นี่กำลังใกล้จะบานนะคะ กูเกิล ทำอะไรอ่ะ กูเกิลดมดอกไม้ตายแล้ว เป็นตุ๊ดหรือเปล่าเนี่ย ฝนตกแล้วค่ะ ลงเม็ดปล่อยๆ ดอกสีนี้ก็สวย สีชมพูอ่อน ชมพูอ่อน ชื่นใจ เห็นดอกไม้แล้วชื่นใจ นกร้องกันใหญ่เลย นกตกใจ ทำไมมันมืด บอบอ บอบอ โอ้ย หนามกุหลาบเกี่ยว บอบอ ลมข้างบนแรงมาก ตกปล่อยๆเอง ไม่ตกบ้านปุ๊กแน่เลยไปตกที่อื่น ลงเม็ดไปปล่อย โอ้ ลม ลมข้างบนแรงมาก ลงเม็ดนิดนิด ลงเม็ดนิดนิด เริ่มถี่ลงถี่ลงแล้วนะคะ ลง ลมพัดไปหมดแล้ว ลมพัดไปหมดแล้ว บะตกบะตก โบโบ โบโบ โบโบฝนตกแล้วนะ ฝนตกแล้วนะหืม ฝนตกแล้วนะ โหหนู ไปผ่านศึกที่ไหนมาเนี่ยขาแข้งมีแต่แผลน่ะ หนูไปกวดรถเขา แล้วเขาฟาดเอาหรือเปล่า หืม เขาฟาดเอาหรือเปล่า โบโบครับครับดิ โบโบ โบโบ ครับครับ ครับครับนี่นี่ขนมขนม เดี๋ยว ครับครับนี่นี่ครับครับ ไม่มีขนมไม่มีการครับครับ โบโบอ่ะครับครับ ครับครับก่อน ครับครับเอาเร็ว ครับครับก่อน เอาครับครับ เร็วเร็ว อ่ะครับครับ ครับครับขนมขนม เร็วเร็ว ครับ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 ดีดีครับครับนั่งลง นั่งลง ครับครับ ครับครับก่อน ครับครับอ่ะ ครับครับเร็วเร็วเร็ว ครับครับอ่ะ ครับครับเอาเร็วเร็วเร็ว ครับครับเร็วเร็ว อ่ะครับครับเอาเร็วเร็ว อ่ะครับครับครับนั่งลงนั่งลง นั่งลงครับครับอ่ะเกินมาแล้วเกินมาแล้ว เอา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 เกาฝุ่นตลบ ยืนยืนขึ้นเกินยืนขึ้น เกินยืนขึ้นเอาโบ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 ครับครับ ครับครับ อ่ะเกินยืน <laughs> ยืนใกล้นะลูกอ่ะ อืม ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว เร็วฝนตกแล้วเร็ว ยางยางเล่นกันดีๆเล่นกันดีๆ ฝนตกแล้วเร็ว เร็วฝนตกเร็ว เร็ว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  ฝนตกแล้ว อืมอย่าดีใจน้ำฝนลูกอย่าดีใจน้ำฝน ดีใจน้ำฝน โบโบเอาใหม่ โบโบ โบโบ ดีใจฝนตก อย่าทำแรงลูก แรงไปแล้ว อุ้ยลมแรง ลมแรง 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 ลมแรงนะคะ ฝนตกแล้วจ้า ขอบคุณมากๆนะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝนตกแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ